สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับผม ฝากกดติดตามด้วยนะครับ กดกระดิ่งด้วยนะครับ มาดูใบแรกครับของอาจารย์แมงปอนะครับผม บนให้ห้าหนึ่งแปดนะครับ แล้วก็ห้าหนึ่งเก้า ศูนย์เก้าแปดนะครับ หนึ่งเก้าแปดนะครับ แล้วก็ห้าเก้าแปด แล้วก็หกสี่เก้า มาดูบนล่างให้หนึ่งแปด หนึ่งเก้า เก้าแปด ศูนย์แปด ห้าแปด สี่เก้า สี่เจ็ด สุดท้ายแล้วก็หนึ่งสี่นะครับผม ให้มางวดนี้นะครับ บนล่างนะครับ มาดูอีกใบหนึ่งครับ สูตรสามตัวนะครับ สามตัวบนนะครับ งวดที่แล้ว เข้าศูนย์แปดสามนะครับ งวดนี้ให้มา ได้หนึ่งแปดเก้านะครับ สามตัวตรงๆนะครับ หางเดียวนะครับ หนึ่งแปดเก้า มาดูอีกใบครับผม ของมาตามสัญญานะครับ งวดนี้ให้มา หางเดียวนะครับผม แปดเจ็ดห้า หางเดียวนะครับ แปดเจ็ดห้า นะครับ งวดนี้ มาดูอีกใบครับผมของอาจารย์พีนะครับผม วันนี้อาจารย์พีให้สองตัวบนมา เก้าเจ็ด นะครับ แล้วก็แปดเจ็ด นะครับ แล้วก็ห้าเจ็ด แล้วก็สองเจ็ด นะครับ งวดนี้ แล้วให้สองตัวล่างมาเป็นสองสี่นะครับผม แล้วก็สองเจ็ด นะครับ แล้วก็สี่เจ็ด แล้วก็สี่แปด นะครับ มาดูอีกใบหนึ่งครับของแอดใบเขียวนะครับผม แอดใบเขียวใบนี้ให้ เลขสามตัวบนมาเลยนะครับ วันนี้ วันนี้ให้มาสองเก้าห้านะครับ แล้วก็สองเก้าหกนะครับผม แล้วก็สองเก้าเจ็ด สุดท้ายครับสองเก้าแปดนะครับ วันนี้ มาดูเลขเด่นเลขดังนะครับผม ซื้อที่ไหนก็อั้นทุกที่นะครับผม สอง สี่ ห้า นะครับ สอง ห้า สี่ สอง สี่ สอง ห้า แล้วก็สี่ ห้า สอง แล้วก็ห้า ศูนย์ แปด ห้า สอง สี่ ห้า สี่ สอง ห้า เจ็ด ศูนย์ หก สี่ แปด นะครับ แล้วก็เลขสองตัวนะครับ ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง แปด นะครับ หนึ่ง เก้า สอง เก้า สาม ศูนย์ สาม สอง สี่ หนึ่ง สี่ สอง ห้า ศูนย์ ห้า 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 หก ห้า เจ็ด ห้า เก้า นะครับ หก สาม หก สี่ เจ็ด สี่ เจ็ด หก เก้า ศูนย์ เก้า ห้า ครับ สุดท้าย เก้า หก นะครับ มาดูอีกใบหนึ่งครับของอาจารย์ teelak นะครับผม งวดนี้ให้สองตัวบนมานะครับ แปด เก้า นะครับ แปด สอง ครับ แปด สาม ครับ แล้วก็หนึ่ง เก้า ครับ หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม นะครับ แล้วก็สอง เก้า สอง สอง แล้วก็สอง สาม ครับ งวดที่แล้วออกล่างนะครับ ห้า เจ็ด นะครับ เข้าล่างครับ งวดที่แล้วเข้าล่าง มาดูอีกใบหนึ่งครับของ อาจารย์มาลีนะครับผม งวดนี้ ให้มา เก้าห้าห้าเก้า นะครับ มาดูอีกใบของอาจารย์ teelak ครับ เลขวิ่งบนนะครับ งวดที่แล้ว ให้สามมาครับ หวยออกศูนย์แปดสามนะครับ งวดนี้ให้เก้ามานะครับ วิ่งบนนะครับ เก้าครับ งวดนี้ งวดที่แล้วเข้าเต็มๆเลยนะครับ มาดูอีกใบครับผมของอาจารย์ไกรทองนะครับผม ให้ล่างตัวเดียวนะครับมาครับ งวดที่แล้วให้เจ็ดนะครับ หวยออกห้าเจ็ดนะครับ งวดนี้ให้แปดล่างมานะครับ วิ่งแปดล่างนะครับงวดนี้ มาดูอีกใบครับของ อาจารย์ไกรทองนะครับผมวันนี้ให้บนตัวเดียวมานะครับวิ่งบนนะครับผม งวดที่แล้วให้แปดมานะครับหวยออกศูนย์แปดสามนะครับ งวดนี้ให้หนึ่งนะครับ มาดูอีกใบครับของอาจารย์บรบือนะครับ งวดนี้ให้มาเจ็ดสามนะครับแล้วก็สี่สามนะครับห้าสามนะครับสองสามนะครับผมบนล่างเลยนะครับ เจ็ดสามสี่สามห้าสามสองสามนะครับ มาดูอีกใบหนึ่งครับของ @โญนะครับผม งวดที่แล้วเข้าบนนะครับแปดสามนะครับ งวดนี้ให้มาเจ็ดแปดนะครับเจ็ดเก้าครับแล้วก็แปดแปดแล้วก็แปดเก้านะครับงวดนี้ มาดูอีกใบหนึ่งนะครับไม่ต้องถามครับตามก็พอนะครับผมงวดนี้ให้บนมาเก้าแปดเจ็ดนะครับให้ล่างมาสองแปดนะครับ ดูอีกใบหนึ่งครับผมของเจ๊ฟองเบียร์นะครับ งวดนี้ให้มาสี่หกนะครับแล้วก็สามหกนะครับ งวดที่แล้วให้ห้าเก้ามา ไม่เข้านะครับของเจ๊ฟองเบียร์ งวดนี้ให้สี่หกมาครับสี่หกกับสามหกนะครับ มาดูอีกใบนึงครับผม ให้บนมาครับสามตัวบนมาศูนย์สองห้านะครับแล้วก็ศูนย์เก้าห้า แล้วก็สองเก้าห้านะครับแล้วก็สองเก้าหกนะครับ สองตัวให้เก้าหกเก้าเจ็ดเก้าแปดนะครับแล้วก็เก้าสอง เน้นเน้นเก้าห้านะครับเน้นเก้าห้า มาดูเลขเด็ดเลขมาแรงครับเลขดังนะครับ สิบเลขเด็ดนะครับผม อันนี้หนึ่งสามนะครับ สองแปดนะครับห้าเก้าครับสองห้าครับ แล้วก็แปดเก้านะครับ แปดเจ็ดครับสองหกนะครับหนึ่งเก้าหนึ่งสี่สุดท้ายห้าแปดนะครับงวดนี้ ขอขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ